สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ประภาสองแปดเก้านะคะนำผ้าไหมสุรินทร์นะคะ เป็นผ้าไหมมัดหมี่ทอมือ ฝีมือชาวบ้าน ฝีมือแม่บ้านนะคะ ว่างเว้นจากการทำนาก็มาทอผ้านะคะ สนใจผ้าไหมนะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะ จองผ้าสวยๆไปเชยชมไปเก็บไว้ไปเก็บเป็นที่ระลึกเป็นเป็นของฝาก ของขวัญให้บุคคลที่รักและเคารพด้วยนะคะ ไปชมผ้าผืนแรกค่ะ ห้าตะโกโทยกดอกนะคะ ลายลูกแก้วค่ะ มีหน้านางชายครุยนะคะ เป็นผ้าห้าตะโกแบบนี้ หน้านางแบบนี้ก็สวยนะคะ ยอดถี่มากค่ะ ไม่ค่อยได้มานะคะ แบบนี้หน้านางนี้นะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ สามพันสามร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนต่อไปค่ะ ห้าตะโกนะคะ โทยกดอก เม็ดพริกไทยค่ะ สีม่วง มีหน้านางชายครุยนะคะ แบบนี้ หน้านางนี้ก็สวยค่ะ ตีกรอบได้สวยนะคะ หน้านางกับชายผ้านะคะ เท่ากันเลย ลายนี้สวยแปลกนะคะ สวย สีตัดกันได้สวยมากนะคะ ท้องผ้าเป็นสีม่วงแบบนี้นะคะ สีลงตัวมากเลยค่ะ หน้านางก็สวยค่ะ สีได้สวยนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืน ละ สามพันสามร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนต่อไปค่ะ ห้าตะกอโทยกดอกลายลูกแก้วนะคะ มีหน้านางชายครุยนะคะ หน้านางเป็นสีอ่อนแบบนี้ค่ะ ลายสวยมากค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ สามพันสามร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผืนต่อไปนะคะ ห้าตะโกโทยกดอกลายลูกแก้วค่ะ มีหน้านางชายครุยนะคะ หน้านางเป็นแบบนี้ค่ะ ผ้าลายเชิงแบบนี้นะคะ ผ้าลายเชิงแบบนี้ หน้านางสวยแบบนี้ค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ สามพันสามร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนต่อไปค่ะ ห้าตะโกโทยกดอกเม็ดพริกไทยนะคะ มีหน้านางค่ะ ผืนนี้ไม่มีครุยค่ะ สีสวยมากๆค่ะ สีสวยสดใส ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ สามพันสองร้อย บาทค่ะ ผืนละ สามพันสองร้อย บาท อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ มาชมผ้าสวยๆนะคะ อีกผืนค่ะ สามตะโกเหยียบเหาะนะคะ โทด้วยไหมบ้านค่ะ ลายพระราชทานนะคะ เป็นไหมบ้านนะคะ สามตะโกเหยียบเหาะ ลายดอกรักราชกัญญาค่ะ ดอกรักราชกัญญานะคะ สามตะโกเหยียบเหาะทอด้วยไหมบ้านค่ะ ลายแบบนี้ ผืนนี้อาบน้ำน้ำยาเรียบร้อยแล้ว ถ้าใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ สามตะโกเหยียบเหาะทอด้วยไหมบ้านนะคะ ลายดอกรักราชกัญญาค่ะ ราคาเบาๆนะคะ ผืนละ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยารอแล้วนะคะ ลายดอกรักราชกัญญาค่ะ สนใจผ้าไหมสวยๆนะคะ ทักทายคุยกันได้นะคะ จองผ้าก่อนใครค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใครจองผ้าก่อนใครด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ